สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสปอยหนังสุดมันในแดนโสมที่มีชื่อเรื่องว่า I Saw The Devil เกมล่าโหดค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของการจองเวรล้างแค้นสุดโหดของเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับค่ะ ที่ออกตามล่าหาฆาตกรโรคจิตผู้โหดเหี้ยมให้กับภรรยาของเขา เรื่องราวจะสนุกและปลุกความเป็นปีศาจด้วยแรงแค้นมากแค่ไหน มารับชมกันได้เลยค่ะ หนังได้เริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งที่มีหิมะโปรยปรายค่ะ และก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอกำลังคุยกับสามีในขณะที่เธอกำลังรอรถลาก ซึ่งรถของเธอนั้นเสียในระหว่างทางที่เธอไปทำธุระ และก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาขับรถผ่านมาแล้วก็ถามว่ารถเธอเป็นอะไรหรอ และก็ช่วยดูอาการของรถค่ะ ในด้านสามีของเธอนั้นก็เป็นห่วงเธออย่างมาก ชายแปลกหน้าค่ะได้บอกกับเธอว่ารถของเธอนั้นติดกับกองหิมะ แต่เธอก็ยืนกรานว่าเธอจะรอรถชายคนนั้นค่ะจึงได้กลับไปที่รถ แต่เธอก็สังเกตเห็นว่าชายคนดังกล่าวนั้นไม่ยอมขับรถออกไปสักที เธอจึงเอะใจที่เปิดไฟรถขึ้น และก็พบว่าชายคนดังกล่าวกำลังพยายามจะทำร้ายเธอ เธอตกใจสุดขีด เธอพยายามขับขืนเพื่อให้รอดชีวิต แต่สุดท้ายก็โดนชายคนนั้นจัดการเธอได้ในที่สุดค่ะ ชายแปลกหน้าค่ะได้พาเธอมายังที่แห่งหนึ่ง เธอร้องขอชีวิตและก็บอกว่าเธอนั้นกำลังท้อง แต่ชายคนดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้สนใจ เขาฆ่าเธอและชำแหละร่างกายของเธออย่างเลือดเย็น ในขณะที่เขากำลังหั่นศพของเธอนั้นก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งตกลงจากพื้นดังกริ้ง ใช่ค่ะ เขาพยายามมองหาแต่ก็ไม่พบก็เลยล้างพื้นต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงที่ดังอยู่นั้นนั่นก็คือแหวนแต่งงานของหญิงสาว และตอนนี้มันได้ลงท่อเรียบร้อยแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ก็มีเด็กคนหนึ่งพบชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์ เขาตกใจแล้วก็รีบเรียกเพื่อนให้มาดู แล้วภาพก็ตัดมาที่ตำรวจค่ะ เขาพยายามค้นหาร่างตอนนี้มีทั้งนักข่าวและตำรวจจำนวนมากและก็มีชายคนหนึ่งค่ะ ตรงเข้ามาถามหาว่าลูกสาวเขาอยู่ไหน แต่ก็โดนกีดกันไม่ให้เข้าพื้นที่ค่ะ ทันใดนั้นเองค่ะ ก็มีตำรวจนายหนึ่งค้นพบบางสิ่ง ลักษณะคล้ายกับคนจมอยู่ในน้ำ เขาเรียกหัวหน้ามาดูปรากฏว่ามันเป็นหัวของผู้หญิง เขาตกใจและรีบวิ่งหนีทันทีค่ะตำรวจคนอื่นๆและผู้เป็นพ่อค่ะ รีบตรงดิ่งไปยังที่พบชิ้นส่วนนั้นทันทีพวกตำรวจก็ได้เก็บชิ้นส่วนนั้นขึ้นมาค่ะ แต่ด้วยฝูงชนที่มากมายนั้นจึงทำให้ชิ้นส่วนที่พวกเขาเก็บขึ้นมานั้นหล่นลงกับพื้น แล้วชายผู้ที่เป็นสามีของเธอนั้นก็ได้เข้ามาเห็นพอดี เขานั้นตกใจมากหน้าถอดสีอธิบายความรู้สึกในตอนนี้ไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะในงานศพของนางเอกค่ะ พระเอกได้ให้สัญญากับวิญญาณว่าใครก็ตามที่มันทำให้เธอเป็นแบบนี้มันจะไม่ได้ตายดี ฉันจะทำให้มันเจ็บปวดและทรมานมากกว่าที่ทำกับเธอเป็นหมื่นๆเท่า เขาร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด จากนั้นค่ะเขาก็มาขอลางานกับหัวหน้า ด้านหัวหน้าของเขาเองค่ะก็รู้สึกเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยบอกว่านายจะลาสักเดือนสองเดือนก็ได้นะแต่เขาขอแค่สองอาทิตย์นั่นก็เพียงพอแล้วและพระเอกของเราค่ะเขาก็มาขอเครื่องติดตามจากฝ่ายเทคนิคด้านชายผู้ที่เป็นคนให้เครื่องนั้นก็บอกว่าจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าให้เขาเดือดร้อนเพราะเขาเองก็แอบขโมยมันมา พระเอกค่ะได้รายชื่อของคนที่มีประวัติเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเพศจากพ่อของภรรยาของเขาเพราะพ่อของเขานั้นเคยทำงานเป็นตำรวจมาก่อนแล้วเขาก็กลับบ้านไปเอารายชื่อติดไว้บนฝาผนังเขาถ่ายรูปชายคนแรกเก็บไว้ในมือถือค่ะแล้วก็ได้ดำเนินการตามแผนทันทีในขณะนั้นค่ะชายคนแรกในบรรดาผู้ชายที่เขาตามหานั้นกำลังนั่งดูหนังผู้ใหญ่และกำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์อยู่จู่ๆจอก็ดับเขารู้สึกเสียอรรถรสมากเพราะพระเอกของเราค่ะตอนนี้เขาอยู่ในห้องกับผู้ชายคนนั้นเรียบร้อยแล้วเขาจึงจัดการชายคนนั้นให้สิ้นฤทธิ์และไม่รีรอที่จะถามว่านายใช่ไหมนายเป็นคนทำใช่ไหมด้านชายที่ถูกจับตัวค่ะก็ร้องโวยวายบอกว่าไม่รู้นี่มันเรื่องอะไรกันและพระเอกของเราก็พยายามที่จะหาความจริงค่ะแต่ก็ได้คำตอบเดิมๆเพราะเขาไม่รู้จริงๆพระเอกค่ะตอนนี้เขาค่อนข้างหัวร้อนมากเขาจึงเดินไปหยิบเอาครีมมาฟาดเจ้าโลกของชายคนนั้นอย่างจังแล้วก็กลับค่ะเห็นแล้วจุกไปด้วยเลยทีเดียวค่ะและภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลค่ะชายคนแรกนั้นถูกนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาลสารวัตรถามกับลูกน้องของเขาว่านี่มันชายคนที่มีประวัติเมื่อสองปีก่อนนี่นามันไปโดนอะไรมาด้านลูกน้องก็ตอบว่ามันโดนครีมทุบไปที่ไอ้นั่นจนเละครับจากนั้นค่ะพระเอกของเราก็มาตามหาชายคนที่สองและเมื่อเขาเห็นเป้าหมายแล้วเขาก็ขับรถชนชายคนนั้นทันทีและไม่รอช้าค่ะเขาไปเค้นหาความจริงจากชายคนที่สองแต่แล้วเขาก็ไม่ได้คำตอบใดเพราะชายคนนี้เองก็ไม่รู้เรื่องเช่นกันค่ะ เขาจึงได้กลับมาที่บ้านค่ะและก็มองดูรูปชายคนสุดท้ายในขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของเมืองค่ะหญิงสาวผู้โชคร้ายกำลังรอรถเพื่อกลับบ้านแต่รอจนแล้วจนเล่าก็ยังไม่มีรถมาสักทีทันใดนั้นเองค่ะก็มีรถมาจอดชายในรถบอกกับเธอว่าแถวนี้มันเปลี่ยวนะรถก็น้อยกว่าจะมาก็นานมากให้เขาไปส่งดีไหมหญิงสาวก็บอกว่าบ้านของเธอนั้นไปอีกทางหนึ่งแต่แล้วชายคนดังกล่าวก็บอกว่าอ๋อมันเป็นทางผ่านเหมือนกันหญิงสาวก็ลังเลแต่ในที่สุดค่ะเธอก็ตัดสินใจขึ้นรถไปกับชายแปลกหน้าคนนั้นพอขับรถไปได้สักพักค่ะหญิงสาวได้มองรอบๆรถและทักว่านี่มันรถโรงเรียนใช่ไหมชายคนดังกล่าวไม่ตอบสักพักหนึ่งค่ะชายคนนั้นก็เหมือนหาอะไรบางอย่างและเขาก็เจอค้อนหญิงสาวทำหน้างงและมองไปที่ชายคนนั้นแต่ชายคนนั้นก็ได้ตอบกับเธอว่าอย่ามองด้วยสายตาแบบนั้นและก็เอาค้อนฟาดไปที่เธอทันที หลังจากเสร็จภารกิจค่ะ เขาก็กลับบ้านมานั่งดีดกีตาร์อย่างอินดี้ด้านพระเอกของเราค่ะ ตอนนี้เขาได้ตามหาบ้านของครอบครัวฆาตกรจนพบ และปลอมตัวมาเป็นคนขายประกัน เขาได้นั่งพูดคุยกับแม่ของฆาตกรเกี่ยวกับการทำประกัน ซึ่งต้องใช้รูปภาพยืนยัน และแม่ของเขาก็ได้เอาภาพตอนหนุ่มมาให้เขาดู และเมื่อพระเอกเดินออกจากบ้านค่ะ เขาก็พบลูกชายของฆาตกรเลยถามว่าไอ้หนูบ้านพ่อแกอยู่ที่ไหน เด็กชายมองค้อนและพูดว่าแกอยากจะรู้ไปทำไม จากนั้นค่ะ พระเอกของเราก็ได้เดินทางไปที่บ้านของฆาตกรและได้ค้นข้าวของและก็ได้พบหลักฐานต่างๆที่อยู่ในตู้เหล็กค่ะ และเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเล็ดรอดออกมาจากช่องแคบๆ เขาจึงเดินเข้าไปดูปรากฏว่ามันมีแต่รอยเลือด และนี่ก็คือสถานที่ที่มันใช้ชำแหละคนนั่นเอง พระเอกจึงได้เดินมาสำรวจดูและก็พบว่ามีบางอย่างอยู่ในท่อน้ำค่ะ เขาจึงเอามือไปคว้าและปรากฏว่ามันคือแหวนของนางเอกนั่นเอง และในตอนนี้ค่ะ พระเอกแน่ใจแล้วว่าเขาควรตามล่าใคร ภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ฆาตกรโรคจิตเป็นคนขับรถส่งนักเรียน เขามองเด็กๆราวกับว่าพวกนี้แหละคือเหยื่อชั้นดี แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้เขาโดนพระเอกติดเครื่องติดตามไว้กับรถเรียบร้อยแล้ว เด็กสาวผู้โชคร้ายค่ะ ไม่รู้ตัวเลยว่าเธอกำลังจะเจอกับนรกบนดินที่แท้ทรู ได้พามาที่แปลงเกษตรแห่งหนึ่งค่ะ ฆาตกรโรคจิตจับเธอมัดไว้กับพื้น และพยายามลวนลามเธอ พระเอกของเราก็ตามมาที่แปลงเกษตรแห่งนี้ ด้านฆาตกรโรคจิตค่ะจับถูลูบไล้เด็กสาวและกำลังจะข่มขืนเธอ แต่แล้วค่ะก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น ฆาตกรโรคจิตหันไปมองเฮ้ยมันเสียงอะไร และเขาก็หยิบเคียวขึ้นมา และก็พบว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามาหาเขาจึงลุกขึ้นไปปิดไฟ และก็ได้พบกับพระเอกของเราค่ะฆาตกรถามว่าแกเป็นใคร ตำรวจหรอ มาคนเดียวหรือไง แต่พระเอกของเราไม่ตอบอะไร เขายืนจ้องหน้าตาไม่กระพริบ แล้วฆาตกรก็วิ่งเข้าไปหาพระเอกโดยคิดจะทำร้าย แต่ก็โดนพระเอกของเราจัดการและเอาพลาสติกรัดหน้าจนฆาตกรนั้นหมดสติค่ะ และพระเอกของเราค่ะก็เหลือไปเห็นหินวางอยู่ข้างๆ เขาตั้งใจจะเอาหินฟาดไปที่ฆาตกรเพื่อฆ่าเขา แต่ในห้วงวินาทีนั้นเองเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าความตายของฆาตกรนั้นไม่สามารถชดเชยความตายของภรรยาเขาได้ มันต้องรู้สึกถึงความทรมานให้มากกว่านี้ เขาจึงตัดสินใจไม่ฆ่าฆาตกรโรคจิต แต่เขาก็ได้เอาเครื่องดักฟังยัดเข้าไปในปากของฆาตกร และทำให้มันถูกกลืนลงไป แต่ก่อนที่เขาจะออกไปก็ขอซะหน่อยเหอะ พระเอกเอามือของฆาตกรวางบนหินแล้วก็กระทืบสุดแรง จากนั้นค่ะฆาตกรก็ฟื้นขึ้นมาแบบมึนๆ เมื่อเขาตื่นมาก็พบว่าข้างๆตัวเขามีซองขาววางอยู่ ข้างในซองนั้นมีเงินใส่ไว้จำนวนหนึ่ง ฆาตกรเลยเดินงงๆออกมา เมื่อมาถึงที่รถค่ะ ฆาตกรก็คิดได้ว่ามันต้องมีเครื่องติดตามไว้ที่รถอย่างแน่นอน ไม่งั้นมันคงตามมาไม่ถูก แต่จริงๆแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องติดตามได้อยู่ในตัวของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฆาตกรเดินออกมาโบกรถกลับ โบกอยู่สักพักหนึ่งค่ะ จนเจอแท็กซี่คันหนึ่ง เขาจึงขอติดรถไปด้วยคน คนขับแท็กซี่ผู้ใจดีค่ะ เขาก็ให้เขาขึ้นรถมาด้วย แต่นอกจากคนขับแล้วก็ยังมีผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง ทันใดนั้นเองค่ะ ฆาตกรโรคจิตก็สังเกตเห็นว่าหน้าของคนขับรถไม่เหมือนกับเจ้าของรถเลย แสดงว่ารถคันนี้ต้องถูกปล้นมาอย่างแน่นอน คนด้านหลังกำลังหยิบมีดออกมา คนขับรถค่ะก็บอกว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่โชคดีแน่ๆเลย เขาได้ผู้โดยสารตั้งสองคน และคุณก็โชคดีมากเลยที่ปกติแถวนี้ไม่ค่อยมีรถผ่านมา ด้านฆาตกรค่ะก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของคุณใช่ไหม แต่สำหรับผมวันนี้คุณโชคร้ายมากๆเลยแหละ แล้วฆาตกรก็เตรียมมีดที่ชักออกมากระซวกคอทุกคนอย่างไม่ปราณี ด้านพระเอกค่ะที่กำลังติดตามฆาตกรโรคจิตเขาก็สังเกตเห็นว่าเป้าหมายหยุดลงแล้ว พระเอกจึงจ้องมองมือถือด้วยความสงสัย ด้านฆาตกรก็บอกว่าคิดจะปล้นใครก็ดูรุ่นด้วยไอ้พวกกากเอ้ย เช้าวันถัดมาค่ะ พระเอกก็ตามมาดูที่จุดเกิดเหตุก็พบว่ามีศพนอนเกลื่อน ด้านฆาตกรก็ขับรถมาหาหมอด้วยร่างกายที่สะบักสะบอม ในระหว่างที่หาหมออยู่นั่นเองเขาก็ได้พบกับพยาบาลสาวสุดน่ารักเดินเข้ามาและก็บอกว่าให้มารับยา ฆาตกรที่เห็นพยาบาลสาวสวยก็บอกว่าหนูหน้าตาผิวพรรณดีนะเนี่ย มีแฟนหรือยังจ๊ะ นางพยาบาลสาวตอบไปว่าไม่มีค่ะ ด้านฆาตกรก็บอกว่าสวยๆอย่างเธอเนี่ยนะไม่มีแฟนและจ้องมองเธอด้วยสายตาแทะโลม และเธอก็รู้สึกโล่งใจที่ฆาตกรนั้นจากไป แต่ว่าเธอก็ได้เห็นชายดังกล่าวนั้นนั่งสูบบุหรี่อยู่ในห้อง และเขาก็ได้บังคับเธอให้ถอดเสื้อผ้าออก หญิงสาวยกมือไหว้ขอร้องบอกว่าอย่าทำหนูเลย และได้แต่ร้องไห้ แต่ด้านฆาตกรหัวร้อนบอกให้รีบถอดและขู่ว่าจะฆ่าเธอ นอกจากเครื่องติดตามที่อยู่ในร่างกายของฆาตกรจะติดตามเขาแล้วค่ะ ก็ยังเป็นเครื่องดักฟังอีกด้วย ด้านพระเอกตอนนี้ได้ฟังบทสนทนาต่ำๆของฆาตกรอยู่ ฆาตกรโรคจิตที่กำลังสนใจหญิงสาวและอยากจะสนุกกับเธอให้หายเซ็ง หญิงสาวร้องไห้ และฆาตกรก็ให้เธอทำบางอย่างทันใดนั้นเองค่ะ พระเอกของเราก็เดินเข้ามาข้างหลังแบบเงียบๆ ในมือของเขาถือถังดับเพลิงอยู่และเขาก็ฟาดไปที่หน้าของฆาตกรอย่างจัง ฆาตกรหยิบมีดมาแทงพระเอก แต่พระเอกของเรากลับถือมีดเอาไว้ ราวกับว่าความเจ็บปวดแค่นี้มันเทียบไม่ได้กับความแค้นของเขาหรอก และฆาตกรก็โดนซัดล้มลงไป พระเอกของเราเอาผ้าพันแผลมาพันมืออย่างเยือกเย็น จากนั้นค่ะเขาก็เอาเก้าอี้มาฟาดฆาตกรซ้ำแล้วซ้ำเล่าและบอกฆาตกรว่าอย่าเพิ่งรีบตายนี่มันแค่จุดเริ่มต้น และครั้งต่อๆไปมันจะหนักมากกว่านี้ และพระเอกค่ะเอามีดผ่าตัดมาตัดเอ็นร้อยหวายของฆาตกรทิ้ง ฆาตกรกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และก็โดนเอามาปล่อยอีกครั้ง ด้านฆาตกรค่ะ ตอนนี้ทั้งหัวเสียและก็ทั้งสงสัยว่าไอ้คนนี้มันต้องการอะไรจากเขา และก็ได้มองหาเครื่องติดตามจากนั้นเขาจึงขับรถออกไป พระเอกที่คอยขับรถตามอยู่ห่างๆค่ะ จึงได้รู้ว่าพระเอกนั้นตามเขามาอย่างแน่นอน เขาจึงตัดสินใจทิ้งรถและโบกรถไปบ้านเพื่อน จากนั้นค่ะพระเอกจึงโทรกลับไปหาพ่อของนางเอก พ่อของเธอพยายามพูดให้พระเอกหยุดการกระทำที่กำลังทำอยู่ และก็บอกว่าหากล้างแค้นไปมากกว่านี้มันจะมีแต่เจ็บปวด น้องสาวของนางเอกก็พยายามพูดในลักษณะเดียวกัน แต่ตอนนี้พระเอกบอกว่าเขามาไกลเกินที่จะหยุดแล้ว ถ้าเขาหยุดตอนนี้ก็เท่ากับว่าวิญญาณของนางเอกไม่ได้รับความยุติธรรม ด้านฆาตกรค่ะ ตอนนี้เขากำลังกินข้าวกับเพื่อน และก็ได้เล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของเขาฟัง และบอกว่าคนที่ตามล่าน่ะมันล่าเพื่อความสะใจ พอทรมานเสร็จก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็ออกล่าอีก และเพื่อนของเขาก็บอกอีกว่าให้เขาหลบอยู่ที่นี่ก่อน แล้วค่อยหาทางหนี ด้านพระเอกของเราค่ะ ตอนนี้ขับรถมาจอดใกล้ๆบ้าน และคืนนั้นเองค่ะ ฆาตกรโรคจิตก็เอาแต่คิดถึงเรื่องที่เพื่อนเขาได้พูดไป ภาพก็ตัดมาที่เพื่อนของฆาตกรโรคจิตค่ะ มันก็เป็นฆาตกรเหมือนกัน และหญิงสาวผู้โชคร้ายโดนมันพาไปยังห้องเชือด ในขณะเดียวกันค่ะ พระเอกก็ค่อยๆย่องเข้าบ้านเพื่อนของฆาตกรโรคจิตที่กำลังดื่มด่ำกับสิ่งที่เขากำลังจะทำ และบอกว่าเดี๋ยวมันก็จบแล้ว เขาจะทำให้มันเร็วที่สุด และเขาก็ได้ยินเสียงเพลงจากวิทยุของเขาดับไปจึงเดินไปเปิดและกลับมาที่เดิม ปรากฏว่าหญิงสาวผู้เป็นเหยื่อได้หายไป ฆาตกรที่นอนไม่หลับค่ะ เขาสังหรณ์ใจว่าพระเอกจะต้องตามมาหาเขาที่บ้านหลังนี้อย่างแน่นอน ภาพก็ตัดไปที่เพื่อนของฆาตกรได้พูดคุยกับพระเอกว่า เขานั่นเองที่กำลังตามล่าเพื่อนของตัวเองอยู่ แน่มากนะที่บุกมาคนเดียวไม่รู้จักเจ้าถิ่นซะแล้ว ในมือของเพื่อนฆาตกรก็ยังมีมีดอยู่ แต่ด้วยความเก่งของพระเอกค่ะ เขาได้เอาแท่งเจาะน้ำแข็งเจาะไปที่มือของเพื่อนฆาตกรอย่างจัง และในขณะที่พระเอกกำลังจะสับมือเพื่อนฆาตกร ไอ้ฆาตกรโรคจิตก็โผล่ขึ้นมาแล้วยิงในทันที พระเอกของเราได้หนีออกมาหาอาวุธพร้อมลุย ฝั่งฆาตกรก็ค่อยๆย่องขึ้นมาในขณะที่พระเอกกำลังย่องอยู่นั้นค่ะ เมียของเพื่อนฆาตกรก็ย่องมาด้านหลัง แต่ไม่ทันจะได้แทงก็โดนพระเอกต่อยสวนไปถึงกับหน้าสะบัดโอเคน็อกหนึ่ง เพื่อนของไอ้ฆาตกรก็มาเห็นเมียตัวเองกำลังโดนยำ พระเอกของเราก็เลยเอาเหล็กฟาดเพื่อนของฆาตกรหัวแตกอีกหนึ่งค่ะ นั่นพระเอกค่ะเห็นเงาของฆาตกรกำลังเดินขึ้นมาก็เลยเอาตะปูเรือใบโปรยบนพื้น และกระโดดเตะจนหน้าทิ่ม และก็ตามด้วยฟาดด้วยเหล็กซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนฆาตกรแน่นิ่ง และฆาตกรก็ถูกพระเอกมัดจับขึ้นรถค่ะ เช้าวันถัดมาตำรวจก็มาที่เกิดเหตุและก็ได้เอาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลด้านสารวัตรก็มาคุยกับพ่อของนางเอกแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันชักเลยเถิดแล้วคุณต้องบอกให้เขาหยุดได้แล้วด้านพระเอกค่ะเขาพาฆาตกรมารักษาที่โรงพยาบาลและก็ได้พูดคุยกับฝ่ายเทคนิคเรื่องของเครื่องติดตาม ว่ามันจะอยู่ในตัวของฆาตกรไปอีกนานตราบใดที่เขายังไม่ขี้มันออกมาค่ะฆาตกรที่นอนอยู่บนเตียงจริงๆแล้วเขาแกล้งเป็นนอนแน่นิ่งเพื่อฟังบทสนทนาของพระเอกตอนนี้เขานึกออกแล้วว่าพระเอกเอาเครื่องติดตามใส่ปากของเขาแถมยังรู้อีกด้วยว่าพ่อของนางเอกนี่เองเลยทำให้พระเอกต้องตามล่าเขาเมื่ออาการดีขึ้นค่ะพระเอกก็เอาตัวเขาไปปล่อยอีกครั้งเมื่อฆาตกรฟื้นขึ้นมาเขารีบมายังร้านขายยาเพื่อซื้อยาถ่ายด้านพระเอกเองก็ฟังในสิ่งที่ฆาตกรพูดออกมาว่ามึงแน่นักใช่ไหมมึงพลาดแล้วที่ไม่ฆ่ากูตอนที่ยังมีโอกาสตอนนี้มึงหมดโอกาสแล้วมึงเล่นผิดคนแล้วไอ้น้องพระเอกจึงรีบมาที่ร้านขายยาในทันทีแต่ก็ไม่ทันซะแล้วค่ะเภสัชกรโดนฆ่าตายและสุดท้ายฆาตกรก็ขี้ออกมาและก็เอาเครื่องติดตามออกมาได้และในขณะนั้นเองค่ะก็ได้มีตำรวจสุดซวยคนหนึ่งค่ะมาจอดรถเพื่อเข้าห้องน้ำฆาตกรก็เลยฟาดตำรวจคนนั้นและเอาเครื่องติดตามยัดเข้าปากเขาจากนั้นเขาก็ขับรถหนีออกมาพระเอกที่รีบตามมาก็คลาดกับฆาตกรเรียบร้อยแล้วค่ะด้านฆาตกรโรคจิตค่ะเขาโทรหาตำรวจและก็บอกว่าจะเข้ามอบตัวในตอนนี้เขาแสยะยิ้มอย่างสะใจ พระเอกของเราที่มืดแปดด้านค่ะเขาได้มาถามหาตัวฆาตกรกับเพื่อนของมันแต่ก็ได้รับคำตอบว่าแกหามันไม่เจอหรอกพระเอกที่กำลังของขึ้นก็เลยฉีกปากเพื่อนของฆาตกรนั้นอย่างเลือดเย็น และเขาก็รีบโทรไปหาพ่อของนางเอกแต่ทันใดนั้นเองค่ะก็มีคนมากดออดที่หน้าประตูบ้านตัดหน้าซะก่อนภาพก็ตัดไปที่ฆาตกรโรคจิตที่อยู่ในบ้านของพ่อนางเอกเขาเปิดตู้เย็นกินน้ำอย่างใจเย็นและก็ดูรูปถ่ายและก็ได้พูดกับพ่อของนางเอกว่านางเอกหน้าไม่เหมือนพ่อของเธอเลยและเขาก็เอาเหล็กทุบเข้าหน้าของพ่อนางเอกอย่างโหดเหี้ยมและก็มีเสียงออดหน้าบ้านดังขึ้นค่ะฆาตกรสงสัยว่าใครมาเป็นน้องสาวของนางเอกที่กลับมาถึงบ้านพอดีและภาพก็ตัดไปในขณะที่พระเอกรีบมายังจุดเกิดเหตุมีตำรวจอยู่เต็มหน้าบ้านไปหมดค่ะและก็พ่อของนางเอกหน้าเละเป็นโจ๊กเลยพ่อของนางเอกกุมมือพระเอกเอาไว้และฆาตกรก็โทรมาบอกสารวัตรว่าเขาพร้อมที่จะมอบตัวแล้วให้มาจับได้เลยท่านสารวัตรค่ะก็เลยบอกว่าแกเอาน้องสาวของนางเอกไปไว้ที่ไหนฆาตกรกลับตอบว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นตอนนี้น้องสาวของนางเอกโดนห่อด้วยผ้าห่มทิ้งไว้ข้างทางค่ะตำรวจก็ได้มารอตามที่ฆาตกรบอกและเขาก็ขับรถมาจอดที่กลางถนนฆาตกรที่ร่างกายเขาเต็มไปด้วยคราบเลือดก็ยกมือขึ้นเหนือหัวและก็บอกว่าเข้ามาจับเขาได้เลยด้านพระเอกที่รู้ว่าฆาตกรโดนจับตัวไปแล้วเขาจะไม่สามารถแตะต้องตัวฆาตกรโรคจิตคนนี้ได้อีกเขาจึงรีบบึงรถมาด้วยความไว ในขณะที่ตำรวจเองค่ะก็กำลังวิ่งเข้าไปจับ และเมื่อพระเอกมาถึงตัวฆาตกรค่ะ เขาจึงดึงตัวฆาตกรโรคจิตเข้ามายังรถและขับหลบหนีไป เขาได้ขับรถกลับมาสู่สถานที่แห่งความทรงจำ ฆาตกรยิ้มกว้างและไม่ได้รู้สึกสำนึกอะไรเลยแม้แต่น้อย พระเอกบอกว่าเขาประเมินค่าแกต่ำไป ครั้งนี้จะปฏิบัติกับแกให้ถูกต้อง และทันใดนั้นเองค่ะ เขาก็เอาบุหรี่จี้หน้าฆาตกรโรคจิต ฆาตกรก็บอกว่าอยากจะฆ่าก็ฆ่าเลย สิ้นเสียงค่ะ พระเอกก็เลยเอาที่เจาะน้ำแข็งเสียบข้างแก้มเขาและบอกว่ายังหรอกมันไม่ง่ายขนาดนั้น ถ้าฉันอยากจะฆ่าฉันฆ่าแกไปนานแล้ว แต่ฉันจะรอตอนแกเจ็บปวดหวาดกลัวและทรมานที่สุด เพราะมันคือการแก้แค้นที่แท้จริงด้านฆาตกรเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าที่เยือกเย็นค่ะ และก็บอกให้พระเอกหยุดพร่ำสักที เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกความเจ็บปวดมันเป็นยังไง ไม่รู้จักความกลัวอะไรทั้งสิ้น พระเอกมองหน้าฆาตกรโรคจิตอย่างเคียดแค้นและเดินออกไปจากห้องล็อกประตู ฆาตกรโรคจิตค่ะโดนจับติดกับกับดักกิโยติน ใบมีดที่พร้อมจะบั่นคอเขาทันทีหากเชือกที่เขากัดนั้นหลุดออกไป เพราะเชือกอีกด้านหนึ่งโดนผูกไว้กับประตู หากใครเปิดประตูออกมาก็จะยิ่งเป็นการดึงเชือกที่คาบอยู่นั้นออก เขาใส่หูฟังเพื่อฟังเสียงฆาตกรค่ะ พ่อแม่และลูกชายของฆาตกรมาถึงบ้านของเขา พวกเขาส่งเสียงเรียกแต่เขาก็บอกปัดว่าอย่าเข้ามา ด้านพ่อของเขาบอกว่าไม่ให้เข้าไปและจะเห็นหน้าได้ยังไงล่ะ ฆาตกรโรคจิตเลยบอกซ้ำอีกครั้งว่าอย่าเข้ามา และตอนนี้เขาดึงรั้งเชือกไม่ไหวแล้ว และในขณะที่พ่อของเขาเองก็ดึงประตูออกสุดแรงจึงทำให้ใบมีดหล่นลงมาตัดคอ หัวกลิ้งไปที่ประตูและเขาก็ตายในที่สุดและหนังก็จบลงค่ะ ถึงแม้ว่าพระเอกจะล้างแค้นได้สำเร็จนะคะ แต่ก็ไม่สามารถทดแทนสิ่งที่เสียไปได้ เพราะการล้างแค้นนั้นไม่มีที่สิ้นสุด และนำไปสู่จุดจบของคนรอบข้างมากมาย แม้แต่ปีศาจที่อวดว่าไม่รู้จักความเจ็บปวด ก็ต้องเจ็บปวดเหมือนกัน ที่ได้ยินเสียงความเป็นปีศาจในตัวเองที่ตัวเองเลือกเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาค่ะ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ
ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ